เวลาเราพูดถึงชื่อโตโยต้านะครับ ภาพที่ขึ้นมาในหัวเลยก็คือ ความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมรถยนต์ระดับโลก แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะอะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลังที่ทำให้เขายืนหนึ่งมาได้ยาวนานขนาดนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความสำเร็จนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันที่ปริศนาของโตโยต้ากันก่อนเลย คือในอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันสูงปรี๊ดขนาดนี้เนี่ยทำไมทำไมโตโยต้าถึงยังคงครองตำแหน่งผู้นำได้อย่างเหนียวแน่นและยาวนานขนาดนี้ น่าคิดมากเลยนะครับ คือมันไม่ใช่เรื่องฟลุกๆแน่นอนครับ เพราะโตโยต้ายืนอยู่บนจุดสูงสุดของอุตสาหกรรมการผลิตของโลกมา คือนานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว แถมยังโตขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ แม้แต่ในช่วงที่เศรษฐกิจมีปัญหา ซึ่งเป็นอะไรที่แบบไม่ธรรมดาเลยจริงๆ พอพูดถึงโตโยต้าเนี่ยหลายคนก็คงคิดแบบนี้ใช่ไหมครับว่า โอ้โห เคล็ดลับก็คงเป็นเรื่องเทคโนโลยีนั่นแหละ เครื่องจักรต้องสุดยอดแน่ๆ ระบบก็คงล้ำกว่าใครเพื่อน แต่เดี๋ยวก่อนนะ นั่นคือคำตอบทั้งหมดจริงๆเหรอครับ เรามาดูคำตอบที่แท้จริงกันดีกว่าครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันลึกซึ้งกว่าเรื่องของเครื่องจักรหรือเทคโนโลยีมาก ๆ และคำตอบนั้นก็คือ ปรัชญาที่เรียกว่า วิถีแห่งโตโยต้าหรือ The Toyota Way นั่นเอง ถูกต้องเลยครับสำหรับคำถามที่ว่าความสำเร็จทั้งหมดของโตโยต้ามาจากเทคโนโลยีอย่างเดียวใช่หรือไม่คำตอบสั้นๆ ง่ายๆ ชัดๆ เลยก็คือ ไม่ใช่ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ วิถีแห่งโตโยต้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่คู่มือการทำงานหรือกฎระเบียบสำหรับสายการผลิตนะครับ แต่มันคือปรัชญาการบริหารจัดการที่มีชีวิต เป็นเหมือน ดี เอ็น เอ หรือวัฒนธรรมองค์กรที่ฝังรากลึกอยู่ในทุกอณูของบริษัทเลยก็ว่าได้ แล้วปรัชญาที่มีชีวิตที่ว่าเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไง มันประกอบด้วยอะไรบ้าง เรามาดูเสาหลักที่ค้ำจุนแนวคิดนี้กันเลยดีกว่าครับ ปรัชญานี้เนี่ยนะครับ มันตั้งอยู่บนเสาหลักที่แข็งแกร่งมากๆ สาม ต้นด้วยกัน ข้อแรกเลยก็คือการให้ความเคารพต่อบุคลากรครับ หมายถึงการเชื่อมั่นและเตราเคียนให้พนักงานทุกคนได้คิดได้แก้ปัญหา ข้อ สอง คือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง หรือที่เราอาจจะคุ้นหูกันในชื่อไคเซน ไคเซนนั่นแหละครับ คือทุกคนมีส่วนร่วมในการทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ทีละนิด ทีละนิดทุกๆวัน และข้อสุดท้ายคือการมองการไกลครับ คือการตัดสินใจโดยมองถึงผลประโยชน์ในระยะยาวไม่ใช่แค่กำไรระยะสั้น สามอย่างนี้แหละครับ คือหัวใจของทุกสิ่งทุกอย่างเลย ประโยคนี้คือตอกย้ำเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ หัวใจของความลับนั้นคือปรัชญาและระบบอันเป็นเอกลักษณ์ของพวกเขา เห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่เรื่องของเครื่องจักรเลย แต่เป็นเรื่องของแนวคิดและผู้คนล้วนๆ และที่สำคัญนะครับ ปรัชญาที่ว่านี้ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในโรงงานผลิตรถยนต์เท่านั้น แต่มันแผ่ขยายไปทั่วทั้งองค์กรเลยครับ จากเสาหลัก สาม ต้นที่เราเพิ่งดูกันไปเมื่อกี้นะครับ มันแตกหน่อมาเป็นหลักการสำคัญที่จับต้องได้ถึง สิบสี่ ข้อ ซึ่งหลักการเหล่านี้แหละครับที่เป็นแนวทางในการทำงานทุกๆ ด้านของโตโยต้าเป็นสิ่งที่เปลี่ยนปรัชญาที่ดูเป็นนามธรรมให้กลายเป็นการลงมือทำจริง ๆ ในทุกๆ วัน ตั้งแต่สายการผลิตไปจนถึงการพัฒนาคนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่อยากให้เราได้เก็บไปจากการเจาะลึกครั้งนี้ก็คือ หนึ่ง. ความสำเร็จของโตโยต้ามีรากฐานมาจากปรัชญา ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี สอง. ปรัชญานี้มีเสาหลัก สาม ประการที่แข็งแรงมากๆ และ สาม. ซึ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ หลักการเหล่านี้มันยืดหยุ่นมากพอที่จะนำไปปรับใช้ได้กับทุกองค์กร หรือแม้กระทั่งเอาไปปรับใช้กับการพัฒนาชีวิตส่วนตัวของเราเองก็ได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายเอาไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่าไอ้การปรับปรุงอะไรเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ มันจะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มโหฬารในวันพรุ่งนี้ได้ยังไงกันนะ นี่แหละครับ หัวใจของไคเซนเลย เป็นอะไรที่น่าเอาไปลองปรับใช้ดูจริง ๆ ครับ